เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
เจ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีเสรีย้ำโหวตแก้รัฐธรรมนูญทุกอย่างขึ้นอยู่กับเหตุผลรอทำงานร่วมในกรรมาธิการก่อนทำความเข้าใจทั้งหมดค่อยตัดสินใจ เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีประธานหอการค้าชูอาคมเหมาะตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแก้ปัญหาเร่งด่วนสร้างความเชื่อมั่นได้ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีผู้ว่าททท.เชื่อท่องเที่ยวไตรมาสสี่ดีเร่งกระตุ้นคนเดินทางทั้งปีแตะ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านคนต่อครั้งย้ำกาดอย่าตก ล่าสุด เจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีกรมอุตุนิยมวิทยาเผยไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกฝนตกหนักบางแห่งกรุงเทพมหานครมีฝนร้อยละหกสิบ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup